นะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับให้กำลังใจสาวงามเมืองอุดรไปพร้อมๆกันเด้อ เอาฮันนี่เอาอย่างน่ะเอาบ่ทะลุไผนอก็มาสวยทะละนางมางามทะละน้องทะละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่ มักบ่ เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวและสูงยาวอาดลาดป้าถูกฟาดไม่เป็นตาอ่อนซอนสวัสเห็นแต่ละยังลาอ่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาใดบ่ละน้ำมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมยังไงครับพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไปไหม พี่พาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมันนอกภาษาไปมากอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิว่าในสมองพี่จะพาไปเที่ยวให้เจ้าคนเดียวพาเลี้ยวใส่ก็ได้ในใจเออายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนี่นะละนาพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญาฮักจริงเทพี่ขอสัญญาฮักจริงเท ฮักจริงเท พี่ขอสัญญารักจริงแท้แน่นอนนะครับขอบพระคุณพี่ชายด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อกำลังใจจากพี่น้องชาวอุดรบ้านเฮานะครับผมในช่วงรวบรวมคะแนนจากบาบูซิลในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตสักช่วงหนึ่งกันละกันนะครับส่งต่อนะครับในรูปแบบรำวงสักช่วง ขอบคุณครับขอบคุณเงินรางวัลเด้อ คิดฮอดกอดพอได้ ทำบาปบ่ลง มุนมาสมอายคิดไปปวดดวงแน่ พอหักแท้แต่ว่า บ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาหักแฟนเพิ่นฟังว่าเขาเอินไอเป็นโทษอีนางต้องยิ้มข้างตกหลุมกลางทางเดินไอ้กับเขาหักกันมาแต่นานเนิ่นคงมาเหลือเกินหากน้องจะเดินไปยังมาเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ลูกไรเรียงสาพันธยาก็น่าฮัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางปองทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงยังไงครับเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงอยู่เถิดนะ อายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงเป็นได้แค่ชู้ทางใจ ขอบคุณนะครับขอบคุณสาวๆนะครับ เศร้าสะเดอายฮักไปกับบอดี ให้รักนี้หยุดไปทีละไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลง ถึงแม้หักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลงโซโล่ เฮ้ยอ่ะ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  ขอบคุณครับ ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงสุดยอดครับอยู่เถิดนะ อายอย่ามา พะวง ชาตินี้คง โอ้ยชูทางใจน่าเศร้ามากเลย เศร้าเสดอายฮักไปกับบดี ให้รักนี้หยุดไปทีละไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักแม่แต่ลูกทำบาป อย่าให้ลูกเพชรบาปพอเด้อ โอ้ยลูกเพชรบาปบ่ลงอีหลีครับผม ขอบพระคุณมากครับ อีกสองผลงานเพลงส่งท้ายนะครับจากตาภูสินนะครับตอนนี้คะแนนของเราก็น่าจะกำลังจะสมบูรณ์แล้วนะครับ สองเพลงจากตาภูสินครับมื่อนี้ดีใจที่ได้มาเยี่ยมมายามพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ว่าขอเบิ่งหมอแค้นก่อนด้านหน้าเวทีเนี่ยมันสิเป็นจังไดสิมาอ่อนมาแข็งมาแห้งซ้ำใดพี่น้องฮักสาวอุดรเด้อมื่อนี้เด้อ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเต๋าภูสิทธิ์ค่ะคุณเต๋าภูสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
จะถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในพิธีและท่านหัวหน้าส่วนราชการขอบคุณมากๆนะคะบนเวทีตรงนี้ หุงข้าวเป็นทุกคนนะคะ
อ่า
เชิญเลยค่ะเรียนเชิญท่าน
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับศิลปินของเราค่ะคุณเต๋าภูสินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะด้านหน้าเวทีค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหสนุกสนานนะคะเสียงดีรูปหล่อด้วยนะคะโอ้โหจัดเต็มแบบมินิคอนเสิร์ตนะคะ นี่เชียร์ทั้งคุณเต๋าเชียร์ทั้งแดนเซอร์ด้วย <laughs> แดนเซอร์สองคน
สนุกมาก
เอาอยู่จริงๆนะคะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการมอบความสุขให้ชาวอุดรธานีนะคะในเทศกาลประจำปีเรียกว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะของอุดรธานีของเราค่ะงานประเพณีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งในทุกๆปีนะคะนอกจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะหรือคุณผู้ชมนะคะจะได้ชมการประกวดของเราแล้วในทุกๆรอบก็จะมีศิลปินนะคะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนค่ะอาจารย์ขามามอบความสนุกบนเวทีแห่งนี้นะคะมอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับชาวอุดรธานีของเราได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยค่ะ
ค่ะน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่างภาพสื่อมวลชนทั้งหลายค่ะที่บันทึกภาพศิลปินของเราค่ะร่วมกับท่านประธานในพิธีและท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะขอบคุณคุณเต๋าภูสินทร์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณเต๋าค่ะ
ค่ะอาเชิญท่านคณะกรรมการตัดสินถ่ายภาพด้วยอีกชุดหนึ่งนะคะขออนุญาตเชิญคุณเต๋าอีกรอบหนึ่งนะคะดิฉันว่าท่านเป็นแฟนคลับเท่านั้นเลยด้วยนะคะอยากถ่ายภาพด้วยค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ นะก็เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะคะสำหรับศิลปินท่านนี้นะคะนอกจากผลงานเพลงแล้วนะคะเราก็ได้มีโอกาสติดตามผลงานของคุณเต๋าภูสินทร์ในทีวีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นนักแสดงในหลายๆช่องในหลายๆเรื่องด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับ
ใช่ค่ะ
ทาง ศิลปินสุดหล่อของเรานะคะคุณเต๋าภูสินทร์ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะดี